คุณเกษมชาติครับสวัสดีครับคุณเกษมชาติ
นี่ถ้าสามีแกดูก็คงเกลียดเราหน้าดูเลยเป็นนะ
ใช่ฮะ เดี๋ยวแกมายืนด่าหน้า
สวัสดีครับ
เพราะเราให
สถานี
คุณถนอมค้รับ
ความรู้ตามกฎหมายนะตามสิทธิ์ที่จะได้นะ
ครับ
ครับเชิญครับพี่เกษมครับ
สวัสดีครับ
เกษมชาติครับ
เชิญครับพี่
ครับผมมีปัญหาอะไรครับ
คือจะร้องทุกข์เรื่องของการย้ายสิทธิ์บัตรทองอะครับ
ครับ
มันยากมากเลยครับนานมาก
โอ้ยพี่ทำง่ายพี่โทรเดี๋ยว
คือผมไปใช้การย้ายทำย้ายแล้วเนี่ย
คุณเกษมชาติคุณตอบผมนะไม่เอาเรื่องเก่ามาพูดนะผมเอาเร็วไปข้างหน้านะคือ
ครับ ได้
คุณมีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่ไหนและคุณอยากย้ายไปไหน
ผมมีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่กรุงเทพครับ
จะย้ายไปไหนครับ
ผมย้ายมาอยู่ลพบุรีครับแต่ว่าไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาเพราะว่าเป็นบ้านเช่า
คุณต้องเข้าใจนะคุณเกษมชาตินะพอซึ่งคุณไปทำแล้วคุณบอกมันยุ่งยากใช่ไหม
แต่ ไม่ยุ่งยากแต่มันไม่เปลี่ยนให้
อ้าว ใครไม่เปลี่ยนนะ
ก็พอเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วมันจะเป็นสิทธิ์เหมือนเดิมสิทธิ์ที่กรุงเทพอะครับ
คุณไปย้ายที่ไหนย้ายด้วยวิธีไหนอ่ะ
ผมอันดับแรกวิธีที่หนึ่งนะคือไปติดต่อที่ เทศบาลลพบุรี นะครับไปทำเรื่อง
เอางี้ครับพี่เกษมชาติเอาใหม่ ไม่พูดให้เสียเวลาเรื่องเก่านะพี่ย้ายเอาตังพี่ย้ายทางไลน์เนี่ยวันนี้นะเดี๋ยวพี่ย้ายทำย้ายเลยวันนี้ย้ายทางไลน์เนี่ย
ผมย้ายเดี๋ยวก่อนดีคุณ ผมย้ายทาง เทศบาลแล้วมันใช้เวลาไปแล้วประมาณ2 อาทิตย์
ก็มันไม่ไปอย่างที่คุณว่าไงก็มันไม่ไปอย่างที่คุณว่าไงคุณเกษมชาติก็มันไม่ไปไง
มันยังไม่เปลี่ยนให้ทีนี้ผมก็เลย ทำที่เพจเดี๋ยวที่ ผม
คุณ
ก็ทำที่เพจด้วยนะ เพจของสปสช.
ย้ายทางไลน์ไหม เหรอ
ทำที่เพจเขาด้วยใช้เวลาอีก2
แล้ว
อาทิตย์ มันก็ยังไม่เปลี่ยนอีกอ่ะ
เอาคุณโทรไปสายด่วนสปสชทั้ง1330กด2
โอ้โหโทรยากมาก
เนี่ยต้องโทรครับทำไงได้พี่
ยากมากเลยครับ ยากกว่าโทรเข้ารายการคุณอีก
พี่เกษมชาติอย่างนี้ <coughs> อย่างนี้นะพี่ลองอีกทีก็ได้นะพี่ ติดต่อไปพี่ลองย้ายทางไลน์อีกทีหนึ่งก็ได้ แต่ปัญหาของพี่นะปัญหาว่าพี่ยื่นเอกสารครบไหมอ่ะ
อันนี้ตอนยื่นเอกสารผมถามก็แล้วเขาบอกว่าเอกสารไม่มีปัญหาแต่ระบบมีปัญหา
ระบบมีปัญหาย้ายไม่ได้ ก็อย่างนี้ครับคุณเกษมชาติ เดี๋ยว คุณทีมงานบันทึกเรื่องนี้นะครับให้ชัดเจนนะบันทึกว่าคุณเกษมชาติย้ายจากไหนไปไหนแล้วทำไมถึงย้ายไม่ได้ทันทีทั้งที่ไปย้ายแล้วเนี่ยนะ คุณย้ายที่เทศบาลแล้วคุณย้ายบอกว่าคุณอ้างว่าคุณย้ายจาก เว็บไซต์สปสชด้วยใช่ป่ะครับ
ใช่ครับเพจครับเพจไม่ใช่เว็บไซต์เพจ เป็นแอปอะครับ
ทำไมคุณไม่ย้าย ทั้งไลน์ดิไลน์ป่ะไลน์สปสชป่ะ
มันมีอีกไลน์อีกอย่างไลน์อีกทีหนึ่งแต่ว่าไลน์ผมไม่ได้ลองนะผมลองแค่สองวิธีนี้
แล้วมันก็ย้ายได้เหมือนกันใช่ไหม
สองช่องทาง ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะบันทึกและส่งคุณหมอเจเด็ดเลขาสปสชให้ว่ามีผู้ร้องทุกข์มาว่าเขาย้ายผ่านแอปของสปสชแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ย้ายได้ทันทีทั้งที่ประกาศสปสชบอกว่าย้ายวันนี้ได้มีผลวันนี้เลยไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้น
นั่นน่ะสิ
โอเคไหมเดี๋ยวผม
อืม
ถูกต้องครับถูกต้อง
เรารับเรื่องประสานให้นะ
อืม
โอเคนะสวัสดีครับ